สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องบูมนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ว่าทำยังไงถึงไม่อ้วนทำยังไงถึงทำให้ตัวเองเนี่ยคงรูปได้อย่างนี้ตลอด แล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายเยอะด้วย แล้วก็ไม่ต้องกินอาหารลดความอ้วน ไม่ต้องไปเข้าคอร์สลดน้ำหนัก วันนี้เนี่ยมาคุยในเรื่องของเอ่อความอ้วนค่ะ ความอ้วนค่ะ วันนี้บูมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ทำยังไงถึงไม่อ้วน ประสบการณ์ที่พบเจอกับตัวเองเลยว่า ทำไมถึงไม่อ้วน ทำไมถึงผอม ทำให้ตัวเองเนี่ยหุ่นเป็นแบบนี้ได้ตลอด ซึ่งประสบการณ์ของตัวเองเนี่ย ก็คือ คือตัวของบูมเองเนี่ยอยากจะบอกว่าตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยก็คือ เป็นคนที่ อาจจะเนื่องด้วยว่ามีเรื่องเรื่องของพันธุกรรมด้วย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบ อ้วนอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เลย เราทำยังไงก็ได้ที่ไม่ต้องทำให้เราเนี่ย รู้สึกหนักเกินไป หรือว่าทำอะไรที่มันหนักกับตัวเองมากเกินไปนั่นเอง อันดับแรกนะคะก็คือ เอ่อทานอาหาร ที่ เป็นพวกเนื้อสัตว์มากกว่าแป้ง สำคัญเลยว่าทานอาหารที่เป็นพวกเนื้อสัตว์มากกว่าแป้งเนี่ยช่วยได้แน่นอน เพราะว่าจากประสบการณ์ของตัวเองแล้วเนี่ย การที่บูมเนี่ยไม่ค่อยทานแป้งเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะ เพราะเป็นคนที่กินข้าวแบบ ไม่ได้เยอะมากด้วย มันทำให้ตัวกระเพาะของเรามันเล็กลง อาจจะเป็นเรื่องของตรงนี้ด้วย ทำให้กระเพาะเราเล็กลง ส่วนกรรมพันธุ์เนี่ยก็อาจจะอีกเรื่องนึง แล้วก็ ในเรื่องของที่ บูมเนี่ย ก็ไม่ได้ออกกำลังกายหนักอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ ก็กินอาหารปกติค่ะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยคือไม่ทานแป้งมากนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องนี้ด้วย ก็ทานผัก แต่ก็ไม่ได้แบบเยอะมากเท่ากับเนื้อสัตว์ บูมจะกินเนื้อสัตว์เยอะนะคะ ไม่ได้กินแป้งกับผักมาก แต่อยากให้หลายๆคนเนี่ยเอออาจจะต้องกินผักด้วยนะคะ เพราะว่าตัวบูมเองไม่ใช่คนชอบกินผัก บูมก็เลยต้องหาอาหารเสริมที่มัน มี วิตามิน มีเกลือแร่ในเรื่องของตรงนี้มาทดแทนค่ะ สองนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า บูมเนี่ย ไม่ค่อยที่จะกินอาหารเยอะ คือจะแบ่งกินเป็นมื้อๆ เออ บูมว่าน่าจะเกี่ยวกับตรงนี้ด้วย เพราะว่าการที่แบบกินอาหารเยอะหรือว่า มากเกินกว่าปริมาณที่เราตั้งไว้เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยกินเยอะมาก มากจนมากที่สุด จนไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่า อ้าว เราจะกินเท่าไหร่ กินเท่านี้ กินเยอะไปไหม หรือกินมากไปไหม มัน มันไม่ได้อะค่ะ มันแบบ มันผิดจริงๆ เราอาจจะมีนิสัยแบบนี้อยู่แล้ว มันก็เลยเป็นเคล็ดลับว่า เออ เราจะควรทำยังไงดี ซึ่งเราอ่ะก็กิน แต่ว่ากินแบบแบ่ง ไม่ได้กินเยอะ ก็กินเรื่อยๆ แต่ไม่ได้เยอะ อืม ก็อาจจะเป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งที่อาจจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปทำกันนะคะว่ามันจะช่วยได้จริงๆไหม เพราะเราก็ทำตัวเราเอง แล้วเราก็ไม่ได้อ้วนมากมายด้วย แล้วมันก็ไม่ได้ไปส่งผลเสียต่อชีวิตอะไรของคุณมากมายด้วยค่ะ อืม แล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกาย ซึ่งก็ต้องออกกำลังกายนะคะ ทุกเย็นก็จะต้องออกกำลังกาย ออกกำลังกายบนเสื่อโยคะค่ะ ก็คือการออกกำลังกายยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยมีเหงื่อ ก็จะช่วยในเรื่องนี้ด้วย เออ หลายอย่างที่แบบเราสามารถทำได้โดยที่ทุกคนเนี่ยก็สามารถทำได้ ดังนั้นเนี่ยก็มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก อันดับสุดท้ายเนี่ยก็ทำตัวเองให้มันมีความสุข ให้ชีวิตมันแฮปปี้ต่อให้มีเรื่องเครียดใดๆก็ตาม ก็มีความสุขแน่นอนค่ะ ก็ทำให้มันมีความสุข หาอะไรที่แบบฟังแล้วรู้สึกดี คุยกับนกกับแมวอะไรอย่างงี้ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับที่บูมทำแล้วตัวเองก็ไม่ได้อ้วนมากขึ้นด้วย อยากให้ทุกคนนำไปทดลองทำกันนะคะว่ามันจะได้ผลไหม ถ้ามันได้ผลเนี่ยก็ฝากมาบอกต่อกันด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็ฝากบอกกันด้วยนะคะ อย่างนั้นเนี่ยก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องของบูมนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้เนี่ยบูมก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ